ที่พักแขนอันใหม่ นี่ นะขึ้นเบรกมือ ได้สะดวกดีมันสั้น นี่เลื่อนเข้ามาสุดนะ แล้วก็ ใส่เข็มขัดนี้เข้าไป อืมสะดวกดี เลื่อนถอยหลังไปก็ได้ เออก็ยิ่งกว้างใหญ่เลย อืม อืมเจ๋งดี โอเคนี่เลื่อนถอยหลังไปจนสุดนะ แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังอยู่ประมาณ ฝ่ามือหนึ่งเดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลัง ลองนั่งด้านหลังฮะ นี่ มีฐานสำหรับวางมือถือ วางมือถือ ไม่ดูฮะ วางมือถือ นี่ก็ใส่ขวดน้ำในอันหนึ่ง ขวดน้ำเวลาเปิด เวลาเปิดก็ไม่ติดเท่าไหร่นะ ถ้า เก็บของหยิบของข้างหน้าครับเปิดไม่ติดไม่ล้มนะ โอเคใช้ได้ดี มี ยู เอส บี ให้แต่ผมไม่ใช้แล้ว ผมก็ให้ <coughs> พวกใช้นี่เอา นี่ดีกว่าชาร์จไวกว่า เลื่อนมา ในสุดก็ยังเดินข้าม ได้ไม่ติดนะ โอเค